วันนี้เรามาทำกระเป๋า Haru and Hana in the Park กันค่ะ ขั้นแรก ลอก pattern ตัวกระเป๋าลงบน template ตัด template ออกมา แล้วนำมาวาดบนผ้าด้านถูกของชิ้นหมายเลข1ชิ้นตัวกระเป๋า ด้วยปากกาเขียนผ้าทำตำแหน่งกึ่งกลางทั้งแนวตั้งและแนวนอน วาด pattern ชิ้นที่จะแอพพลิเค่ให้ครบทุกชิ้น เขียนหมายเลขกำกับด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำชิ้นที่ 2 กันค่ะ โดยตัดแยกเฉพาะชิ้นที่ 2 ออกมาก่อน นำไปวาดบนผ้าหมายเลข 2 ด้านถูก สามารถดูหมายเลขเทียบกันระหว่างผ้ากับ pattern นะคะ ตัดผ้าเผื่อตะเข็บโดยรอบ 0.7 เซนติเมตร นำ pattern ไปวางให้ตำแหน่งตัวกระเป๋าตรงกัน เราจะได้ตำแหน่งของชิ้นที่ 2 วาด pattern ลงไป นำผ้าชิ้นที่ 2 มาเนาติด โดยวางให้แนว pattern ตรงกัน แอปพลิเค่ให้ติดกัน โดยพับผ้าเข้าให้แนว pattern ตรงกัน ซ่อนปมไว้ด้านใน แล้วสอยถี่ๆที่ชิ้นล่างให้ติดกับแนวพับของชิ้นบน ทำหมายเลข 3 ค่ะ วาด pattern ลงบนผ้าด้านถูก ตัดโดยรอบตะเข็บ 0.7 เซนติเมตร นำ pattern ไปวางทาบที่ผ้าตัวกระเป๋า วาดตำแหน่งชิ้นที่ 3 เนาติดให้แนว pattern ตรงกัน แล้วแอปพลิเค่ให้ติดกัน ชิ้นที่ 4 เราจะแอปพลิเค่ตรงส่วนล่าง โค้งขึ้นไปด้านบนนะคะ ส่วนข้างซ้ายจะมีต้นไม้ไม้แอปพลิเก้ทับค่ะ เราก็เลยจะไม่แอปพลิเก้ส่วนนี้ ชิ้นอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ พลิกไปที่ผ้าด้านผิด เจาะช่องที่ชิ้นแอปพลิเก้ให้เหลือตะเข็บ 0.5 เซนติเมตร ในส่วนที่เล็กมากไม่ต้องเจาะนะคะ วาดแนวปักด้วยปากกาเขียนผ้า วิธีดึงไหมปักออกมานะคะ ไหมปัก1เส้นใหญ่จะมี6เส้นเล็กค่ะ ให้ดึงออกมาปักข้างละ2เส้นเล็กนะคะ ปักทึบเป็นหน้าต่าง ปักโซ่เป็นตัวผีเสื้อ ปักปมฝรั่งเศสเป็นตา ปักถอยหลังเป็นปีก ตามแพทเทิร์นนะคะ วางผ้าด้านผิดลงบนผ้ากาวด้านมันวาว รีดด้วยไฟอ่อนๆให้ติดกัน ค่อยๆกดเตารีดไม่ถูไปมานะคะ แล้ววางผ้าด้านผ้ากาวลงบนใยบุ ด้านล่างเป็นซับในด้านผิด เนายึดทั้ง3ชิ้นนี้ให้ติดกัน ทั้งในแนวตั้งและแนวนอน แล้วเนาจากกึ่งกลางออกไปด้านข้างทีละด้านให้ทั่วทั้งผืนแบบนี้ค่ะ เพื่อเวลากวิ้วชิ้นงานจะไม่เคลื่อนนะคะ เริ่มกวิ้วกันค่ะ ด้วยไหม1เส้นเล็ก โดยให้กระตุกปมซ่อนไว้ด้านซับใน ด้นถี่ๆให้ทะลุทั้ง3ชิ้น ใช้ปลอกนิ้วช่วยดันก้นเข็ม จะช่วยให้เสร็จรวดเร็วนะคะ และไม่เจ็บนิ้วด้วยค่ะ ควิวให้ครบทุกส่วนตามแพทเทิร์นนะคะ ตัดทั้ง 3 ชิ้นให้เท่ากันตามแพทเทิร์นไม่ต้องเผื่อตะเข็บค่ะ ทำที่ปิดกระเป๋ากันค่ะ โดยรีดผ้ากาวที่ด้านผิด พับทบครึ่ง ตัดแบ่งครึ่ง วาดแพทเทิร์นที่ผ้าชิ้นหนึ่ง ด้านล่างตัดเท่าแพทเทิร์น ด้านที่เหลือตัดเผื่อตะเข็บโดยรอบ 0.7 เซนติเมตร ประกบด้านถูกกับผ้าอีกชิ้น เนาให้ติดกัน เย็บตามแพทเทิร์น เว้นด้านล่างไว้ ตัดให้เท่ากัน ขลิบส่วนโค้ง กลับด้านถูกออก เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ควรใช้กรรไกรสำหรับกลับผ้านะคะ จัดแต่งให้สวยงาม นำไปเนาติดที่กึ่งกลางปากกระเป๋า ทำสายกระเป๋าโดยตัดแบ่งผ้าออกเป็น 4 ชิ้นเท่าๆกัน วาดแพทเทิร์น 3.5 คูณ 30 เซนติเมตร ที่ผ้า 2 ชิ้น วาดแนวตัดผ้าเผื่อตะเข็บโดยรอบ 0.7 เซนติเมตร แล้วตัดตามแนวที่วาด นำไปประกบกับผ้าอีกชิ้น ซ้อนใยบุไว้ด้านล่าง ทำแบบนี้ 2 ชุดนะคะ แนวยึดให้ติดกันก่อน เย็บให้ติดกันเฉพาะด้านยาว 2 ด้านนี้ค่ะ ตัดให้เท่ากัน เล็มใยบุให้ชิดแนวเย็บ กลับด้านถูกออกด้วยกรรไกรสำหรับกลับผ้า เย็บกดขอบ 2 ด้านตะเข็บ 3 มิลลิเมตร ทำ 2 ชุดนะคะ วัดจากกึ่งกลางปากกระเป๋าออกไปข้างละ 5 เซนติเมตร นำสายกระเป๋ามาเนาติดตรงตำแหน่ง 5 เซนติเมตรนี้ให้ขอบผ้าเสมอกัน ทำสายอีกข้างเช่นเดียวกัน เนาติดทั้งที่กระเป๋าด้านหน้าและกระเป๋าด้านหลังค่ะ กุ้นรอบตัวกระเป๋า โดยพับขอบผ้ากุ้นเข้าไปประมาณ 1 เซนติเมตร แล้วเนายึดไว้ให้ขอบผ้ากุ้นเสมอกับขอบตัวกระเป๋า เนายึดให้รอบนะคะ จนถึงจุดเริ่มต้น ให้วางผ้ากุ้นให้ทับเลยไปประมาณ 5 เซนติเมตร ตัดผ้ากุ้นที่เหลือออก เย็บให้ติดกันตะเข็บ 0.7 เซนติเมตร พลิกกลับไปที่ด้านซับใน พับตลบผ้ากุ้นไปสอยติดกับซับใน สอยให้ติดกันโดยรอบค่ะ พับหูกระเป๋าไปทับบนผ้ากุ้นสอยยึดให้ติดกัน โดยรอบนะคะ โดยพลิกไปสอยที่ด้านซับใน สอยสายกระเป๋าให้ติดกับผ้ากุ้นด้วยค่ะ วัดจากกึ่งกลางปากกระเป๋าออกไปข้างละ 17.5 เซนติเมตรนะคะ ขีดเครื่องหมายไว้ พับทบครึ่ง นาวยึดให้ติดกัน แล้วสอยจากตำแหน่งนี้ลงไปถึงตำแหน่งก้นกระเป๋า ด้านซับในก็สอยในตำแหน่งเดียวกันค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ วางกึ่งกลางซิปให้ตรงกับกึ่งกลางปากกระเป๋า รูดซิปกลางออก นาวยึดให้ติดกัน ให้ฟันซิปเสมอกับขอบผ้ากุ้น ซิปอีกด้าน นาวติดเช่นเดียวกันค่ะ ด้นถี่ๆยึดซิปให้ติดกับกระเป๋า สอยฟันปลาเก็บชายซิปให้เรียบร้อย ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ พับมุมก้นกระเป๋า กว้าง 3 เซนติเมตร เย็บให้ติดกัน พับมุมขึ้นสอยให้ติดกับตัวกระเป๋า ทำแบบนี้กับก้นกระเป๋าทั้งสองด้านค่ะ วัดตำแหน่งเย็บกระดุมแม่เหล็ก ที่ที่ปิดกระเป๋าด้าน Haru และที่ตัวกระเป๋าด้าน Hana แล้วเย็บกระดุมแม่เหล็กติดตามตำแหน่งในแพทเทิร์นค่ะ วัดตำแหน่งเย็บกระดุมไม้ แล้วเย็บกระดุมไม้ติด ตามแพทเทิร์นนะคะ กระเป๋า Haru and Hana in the Park เสร็จแล้วค่ะ